สวัสดีครับ การคิดนะครับ วิธีคิดนะครับ ค่า R SINK นะครับ ให้กับ R SINK ให้ แอล อี ดี นะครับ วิธีคิดค่านะครับ R SINK นะครับ ให้ แอล อี ดี นะครับ ที่พอร์ตสามนะครับ ของ เอ ที แปด เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับ เป็น MICROCONTROLLER ยี่สิบ ขาครับ แอล อี ดี ที่ใช้ควรจะเป็นแบบ Ultra แอล อี ดี นะครับ เพราะว่ามันจะมีความสว่างสูงกว่า แอล อี ดี ธรรมดาถึง สิบ เท่าตัวนะครับ ความสว่างของมันจะอยู่ในช่วง สอง มิลลิแอมป์นะครับ ถึง ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งจะทำให้ MICROCONTROLLER มีภาระน้อยลงนะครับ มีโหลดน้อยลงนะครับ ทำให้ตัวมันไม่ร้อนมาก ลดความร้อนในตัวได้สูงนะครับ ที่ขา พี สาม นะครับ ที่ขาพอร์ตสามนะครับ แต่ละขานะครับ จะมีกระแส sink นะครับ ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง มิลลิแอมป์ที่ วี ซี ซี ห้า โวลต์นะครับ เราจะมาหา เดี๋ยวนะ เราจะมาหาค่าความต้านทานของ R SINK ตัวนี้นะครับ เป็น resistor นะครับ R SINK นะครับ R SINK คืออะไรครับ SINK ก็คือไฟนะครับ ไฟ วี ซี ซี ห้า โวลต์อย่างนี้นะครับ ไฟจากภายนอกนะครับ ไหลเข้ามานะครับ ผ่าน L แผ่น Ultra เลดนะครับ ผ่าน R SINK จำกัดกระแสนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็มาผ่านความต้านทานภายในอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลงกราวตรงนี้นะครับ เรียกว่ากระแส sink ครับ ดังนั้น R ตัวนี้จึงเรียกว่าเป็น R SINK นะครับ มาจำกัดกระแสให้ แอล อี ดี นะครับวิธีคิดค่า R SINK ตัวนี้นะครับวิธีคิดค่า R SINK ตัวนี้นะครับเราจะต้องคิดจากตรงไหนก่อนครับ วิธีคิดค่า R SINK นะครับเราจะต้องหาความต้านทานภายในก่อนนะครับหาความต้านทานภายในนะครับนะสูตรสูตรหาความต้านทานนะครับ R เท่ากับ V หารด้วย I นะครับ R ก็คือความต้านทานนะครับ ความต้านทานไม่จำเป็นต้องเป็น resistor นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับ ที่ขา ซี อี ก็มีความต้านทานกันนะครับ ก็สามารถเอาสูตรนี้มาคิดได้นะครับเอ่อ resistor อันนี้ความต้านทานนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ V ก็คือโวลต์นะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ I ก็คือกระแสนะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์ สูตร R เท่ากับ V หารด้วย I นะครับ เอา วี ซี ซี ห้าโวลต์เดี๋ยวนะ เราจะต้องหาความต้านทานภายในตรงนี้ก่อนนะครับ ที่พอร์ตสามนะครับ พอร์ตสามนะครับ ทุกทุกขานะครับ พอร์ตสามนะครับ ทุกๆขาเนี่ยจะมี กระแส sink ที่หนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับเมื่อผมได้ทำการวัดแล้วมีหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับวิธีการวัดก็คือวัดจากไฟ วี ซี ซี นะครับช็อตตรงๆเข้ามาที่ขาเลย ขา พี สาม นะครับ ขาไหนก็ได้ครับมันจะได้กระแสหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ ส่วนพอร์ตหนึ่งส่วนพอร์ตหนึ่งนี่ก็จะได้กระแสแต่ละขานะครับเก้าสิบเจ็ดมิลลิแอมป์นะครับ และใน Data Sheet นะครับ บอกว่าแต่ละขานะครับ ห้าม sink เกินห้าม sink เกินยี่สิบนะครับเขาให้ sink แค่ยี่สิบมิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับแต่ละขานะครับ ทุกขาเลยนะครับทั้งพอร์ตหนึ่งพอร์ตสามนะครับใน Data Sheet บอกว่าห้ามเกินยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับต่อหนึ่งขานะครับ เพราะว่าถ้าเกินยี่สิบมิลลิแอมป์มันจะเกิดความร้อนสูงนะครับอาจจะทำให้ อาจจะทำให้ MICROCONTROLLER ไม่ทนนะครับ อาจจะไม่ทนนะครับเพราะฉะนั้น ให้ทำตาม Data Sheet นะครับคือไม่เกินยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับต่อขานะครับ อันนี้ เราจะทำการ ใช้กระแสเพียงแปดมิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับเพราะว่าแปดมิลลิแอมป์สำหรับ ultra red แล้ว ความสว่างสูงมากนะครับ ใช้แค่แปดมิลลิแอมป์พอนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ต้องคิดความต้านทานภายในก่อนครับ ที่พอร์ตสามมีหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ ก็สูตรนะครับ R เท่ากับ B หารด้วย I นะครับ B หารด้วย I นะครับ วี ซี ซี คือห้าโวลต์นะครับ หารด้วย I I ก็คือกระแสนะครับกระแสเออไม่ใช่นะกระแสกระแสที่กระแส sink นะครับที่เราช็อตตรงนะครับห้าโวลต์จี้ตรงๆเข้าไปที่ขานะครับ จะได้หนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ ห้าโวลต์หารด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับ ห้าโวลต์หารด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งมิลลิแอมป์นะฮะได้เท่าไหร่ครับโวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มนะครับอันนี้หลัก K โอห์มนะครับ อ่าส่วนนี้หลักร้อยโอห์มนะครับอันนี้หลักสิบโอห์มนะครับสี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มครับ สี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มครับ อ่าตรงนะครับ วี ซี ซี หารหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์นะครับจะได้ความต้านทานภายในนะครับที่ขา พี สาม นะครับ สี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับ หมายความว่า เนี่ยฮะขา พี สาม นะครับแต่ละขาจะมีความต้านทานอยู่ภายใน สี่สิบเก้าจุดห้า โอห์มนะครับก่อนจะลงกาวนะครับ ไม่ใช่ลงกาวตรงๆนะครับ มันจะต้องมีความต้านทานภายในนะครับ จำกัดกระแสไว้นะครับที่ สี่สิบเก้าจุดห้า โอห์มนะครับ เมื่อเราได้ความต้านทานภายในแล้ว เมื่อเราได้ความความต้านทานภายในแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหา เราก็ต้อง มาหาอะไรนะแรงดันตกคร่อมความต้านทานรวมนะครับ หมายความว่ายังไงครับ แรงดันตกคร่อมความต้านทานรวมหมายความว่าอย่างนี้ครับ อ่า อ่า แอล อี ดี นะครับจะมีความอ่าจะมีแรงดันตกคร่อมที่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ จะมีแรงดันตกคร่อมที่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับถึงจะสว่างนะครับ ถึงจะสามารถมีกระแสไหลได้นะครับถึงจะสว่างได้นะครับ อ่ามันสว่างได้ที่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่าเราจะต้องหาแรงดันตกคร่อมนะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ วัดจากขั้วคาโทดนะครับ กับกราวนะครับ ถ้ามิเตอร์จับนะครับ จะต้องได้เท่าไหร่ครับ แรงดันตกคร่อม R รวมนะครับ หมายความว่าตกคร่อมความต้านทานตัวนี้นะครับ แล้วก็ความต้านทานภายในนะครับ อ่า สองทั้งสองตัวนะครับ มันจะต่ออนุกรมกันนะครับ รวมกันแล้วนะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้เท่าไหร่ครับ เอาห้าโวลต์ตั้งครับ เอาห้าโวลต์เอาโวลต์ห้าโวลต์ตั้งครับ แล้วก็ลบด้วย วี ซี ซี ห้าโวลต์ตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยแรงดันตกคร่อมเลสนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เท่ากับแรงดันตกคร่อม แรงดันตกคร่อมตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มี หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ถ้า แอล อี ดี ติดนะครับ แล้วตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มีแรงดันตกคร่อม สามจุดสาม โวลต์นะครับ มีแรงดันตกคร่อม สามจุดสาม โวลต์นะครับ อ่า เมื่อเรารู้แรงดันตกคร่อมแล้วนะครับ ทำไงต่อครับ รู้แรงดันตกคร่อมแล้วนะครับ แรงดันตกคร่อมรวมนะครับ ความต้านทานรวมนะครับ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ความต้านทานรวม สาม อ่า ได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหานะครับ ว่า ความต้านทาน ความต้านทานรวมนะครับ มีกี่โอห์มนะครับ สูตร R นะครับ หาเท่ากับ V หารด้วย I นะครับ เราก็ อ่า เดี๋ยวนะ โวลต์ตกคร่อมตรงนี้นะครับ วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ จะมี สามจุดสาม โวลต์นะครับ สามจุดสาม โวลต์นะครับ อ่า ส่วนความต้านทานนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อเรารู้ตรงนี้แรงดันตกคร่อม สามจุดสาม โวลต์นะครับ และรู้กระแสไหลนะครับ ทั้งเส้นนะครับ แปด มิลลิแอมป์นะครับ ก็เราก็สามารถรู้ค่าโอห์มได้ครับ หาด้วย แปด มิลลิแอมป์ครับ โวลต์ โวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มครับ โวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มครับ อันนี้หลัก K โอห์มครับ อันนี้หลัก K โอห์มครับ อันนี้ อันนี้หลักร้อยโอห์มครับ อันนี้หลักร้อยโอห์มครับ อ่า ก็เป็น สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ ถูกไหมครับ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ เห็นไหมครับ ความต้านทานรวมนะครับ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์ม ถูกต้องนะครับ อ่า ทีนี้เรารู้ความต้านทานรวมแล้วครับ เราก็เอาความต้านทานภายในนะครับ มาลบกับความต้านทานรวมนะครับ เอาความต้านทานรวมตั้งนะครับ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า นะครับ ลบด้วย สี่สิบเก้าจุดห้า ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ความต้านทานของ R sink นะครับ อ่า คือยังไงครับ ความต้านทานรวมก็หมายถึง R ตัวนี้นะครับ กับความต้านทานภายในนะครับ รวมกันแล้วได้ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ เมื่อได้ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ เมื่อได้ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ เราจะ ต้อง ต้องการรู้ว่า R sink เนี่ยจะมีความต้านทานเท่าไหร่นะครับ เราก็เอา สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มตั้งครับ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มตั้งนะครับ แล้วก็ลบนะครับ ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วยความต้านทานภายในนะครับ ความต้านทานภายในก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขา P สามสิบเจ็ดเข้ามาจะมีความต้านทานภายในนะครับ ที่สี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับ สี่สิบเก้าจุดห้าโอห์มนะครับ เท่ากับความต้านทานของ R sink ก็คือสามนะ เดี๋ยวนะสี่ความต้านทานรวมสี่ร้อยสิบสองนะครับ จุดห้าโอห์มนะครับ ลบด้วย ความต้านทานภายในนะครับสี่สิบเก้านะครับ จุดห้าโอห์มนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ สามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้ผมเขียนไว้เท่าไหร่ฮะ สามร้อยหกสิบสองจุดห้านั้นพิมพ์ไม่ถูกครับ ไม่ถูกครับสามร้อยหกสิบสองจุดห้า ความต้านทานรวมนะครับความต้านทานรวมมันก็จะมีทั้งหมด สี่ร้อยสิบสองจุดห้า องศาเออสี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับลบด้วย สี่สิบเก้าจุดห้า โอห์มนะครับ ความต้านทานภายในมี สี่สิบเก้าจุดห้า โอห์มนะครับจะได้ความต้านทาน R sink สามร้อยหกสิบสาม โอห์มครับ ถูกต้องนะครับ สามร้อยหกสิบสาม โอห์มนะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า R sink ตัวนี้จะมีสามร้อยหกสิบสาม โอห์มนะครับ จะมีค่าสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ จะสามารถจำกัดกระแสเหลือแปดมิลลิแอมป์นะครับ อ่า อ่าเราได้แล้วนะสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ ทีนี้เราจะต้องหาค่าวัตต์นะครับ หาค่าวัตต์ว่าเราเวลาซื้อจะต้องใช้ ขนาดเท่าไหร่นะครับ อ่า ที่หาค่าวัตต์เนี่ยเราก็ต้องหาแรงดันตกคร่อม R sink ก่อนครับ แรงดันตกคร่อม R sink แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ เมื่อเอามิเตอร์จับที่ตรงนี้คาโทดกับขั้ว R ตรงนี้นะครับ กับขั้ว R ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าแรงดันตกคร่อม R sink นะครับ เราจะต้องหาก่อนนะครับ เรารู้แล้วนะครับ ว่ามีกระแสไหลผ่านเท่าไหร่ครับ แปดมิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รู้ค่า R sink ว่ามีสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ R sink มีสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ แล้วก็กระแสผ่านแปดมิลลิแอมป์นะครับ ถ้ารู้สองตัวนี้แล้วเราก็สามารถหาค่าโวลต์ได้จากสูตร V เท่ากับ I คูณ R นะครับ สูตร V เท่ากับ I คูณ R นะครับ V ก็คือโวลต์นะครับ I ก็คือกระแส R ก็คือโอห์มนะครับ ทำการคูณกันนะครับ I คูณ R ก็จะได้โวลต์นะครับ ก็เอาแปดมิลลิแอมป์นะครับ คูณสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เอา R สามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ ตั้งครับ สามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ สามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ เอ่อคูณด้วยกระแสครับ กระแสเท่าไหร่แปดมิลลิแอมป์นะครับ คูณกันแล้วได้เท่าไหร่ฮะ โวลต์คูณมิลลิแอมป์เออเดี๋ยวนะ มิลลิแอมนะมิลลิแอมคูณด้วยโอห์มนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นมิลลิวัตต์เอ้ยมิลลิโอห์มเอ้ย อ่าเดี๋ยวนะค่ามิลลิแอมนะครับ แปดมิลลิแอมใช่ไหมครับแปดมิลลิแอมตั้งอ่าคูณด้วยสามร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับ ได้สองพันเก้าร้อยสี่มิลลิโวลต์นะครับ มิลลิแอมคูณด้วยโอห์ม ออกมาเป็นมิลลิโวลต์นะครับ สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์นะครับ ถูกต้องไหมครับ สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์ถูกต้องนะครับ แรงดันตกคร่อม R sink นะครับ สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ มี สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะหาค่าวัตต์นะครับ ค่าวัตต์ก็คือไงครับ P นะครับ P ก็คือ power นะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ V ก็คือโวลต์มีหน่วยเป็นโวลต์ I ก็คือกระแสมีหน่วยเป็นแอมป์ วัตต์ก็คือเอาโวลต์คูณด้วยกระแสนะครับ โวลต์คูณด้วยกระแสนะครับ แรงดันตกคร่อม sink สองจุดเก้าศูนย์สี่ นะครับ เราก็จะได้วัตต์นะครับ ก็ แรงดันตกคร่อมตรงนี้ สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์นะครับ ได้มีกระแสไหลผ่าน แปด มิลลิแอมป์นะครับ P เท่ากับ V คูณด้วย I นะครับ เอา V ตั้งครับ สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์นะ สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์คูณด้วย สองจุดเก้าศูนย์สี่ โวลต์คูณด้วยกี่มิลลิแอมป์ครับ กระแสไหลทั้งเส้น แปด มิลลิแอมป์นะครับ คูณด้วย แปด มิลลิแอมป์นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ โวลต์คูณมิลลิแอมป์ได้มิลลิวัตต์นะครับ ยี่สิบสาม มิลลิวัตต์นะครับ ยี่สิบสามจุดสองสามสอง นะครับ ตรงไหมครับ ยี่สิบสามจุดสองสามสอง นะครับ ยี่ใช้ R sink นะครับ ขนาด ยี่สิบสามจุดสองสามสอง มิลลิวัตต์นะครับ ในท้องตลาดนะครับ ไม่มี R ค่า สามร้อยหกสิบสาม โอห์มนะครับ ก็ให้ใช้ สามร้อยหกสิบ โอห์มแทนนะครับ แล้วก็ในท้องตลาด R ค่า ยี่สิบสามจุดสองสามสอง มิลลิวัตต์ไม่มีนะครับ ก็ให้ใช้ค่า อ่า หนึ่งส่วนแปด วัตต์นี่มันเล็กสุดแล้วนะครับ หนึ่งส่วนแปด วัตต์ก็หนึ่งวัตต์หารด้วยแปดนะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ เป็นเบอร์เล็กสุดนะครับ ให้ใช้เบอร์นี้แทนนะครับ อ่ามันมากกว่าหลายเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเฟือนะครับ มากกว่าห้าเท่าตัวนะครับ ห้าเท่าตัวฝ่านะครับ อ่ามันมันสบายมากเลยนะครับ คือการอ่าเวลาเราหาค่าวัตต์ได้แค่นี้นะครับ ยี่สิบสามจุดสองสามสอง มิลลิวัตต์นะครับ ไม่ใช่เอาค่าตรงๆมาใส่นะครับ มันจะไม่ทนนะครับ มันต้องเผื่อ นะครับ เผื่ออย่างน้อยๆหนึ่งเท่าตัวนะครับ แต่นี้เผื่อไปตั้งห้าเท่าตัว ทนหายห่วงครับ ครับ ทนหายห่วงครับ สรุปเลยนะครับ สรุปก็คือใช้ R sink นะครับ สามร้อยหกสิบ โอห์มนะครับ ขนาด หนึ่งส่วนแปด วัตต์นะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ ซึ่งเป็นค่าเล็กสุดเลยนะครับ ดูนะครับ หมายว่าว่ายังไงครับ เดี๋ยว ตรงนี้ผมก็จะเขียนให้เลยนะครับ ใช้ R sink นะครับ R sink ก็คือตัวนี้นะครับ R sink ตัวนี้นะครับ R sink ก็คือสามร้อยหกสิบโอห์มนะครับ แล้วก็เศษหนึ่งนะครับ ส่วนแปดวัตต์นะครับ ได้มาแล้วนะครับ R sink เรียบร้อยนะครับ อ่าสรุปเลยนะครับ สรุป R sink นะครับ ตัวนี้คือ R sink นะครับ ใช้ที่สามร้อยหกสิบโอห์มนะครับ แล้วก็ขนาดหนึ่งส่วนแปดวัตต์นะครับ ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับ จบแล้วครับ อ่า ก็ติดตาม บทต่อไปครับ ขอบคุณครับ